ลงทุนไปแล้วขายไม่ได้เงินทุนจมวิมจะแฉให้ฟังอย่างนี้เลย ความผิดพลาดอ่ะมันเกิดมาตั้งแต่ตอนที่คุณวางแผนการลงทุน เราพูดคำว่าขายไม่ได้อะค่ะ จริงๆไส้ในของการขายไม่ได้เนี่ยมันมีเหตุผลประกอบเสมอ และที่เป็นเหตุผลหลัก เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือว่าเราอะรับเข้ามาแพง ราคาบ้านรับเข้าถือว่าเป็นต้นทุนหลัก ถ้าตามสูตรที่วิมสอนเลยนะ มันเป็นเพียงแค่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของต้นทุนทั้งหมด ถ้าคุณได้บ้านมาแพงเกินไปแล้วเนี่ยคุณยังไม่มีส่วนของค่ารีโนเวทค่าโอน ค่าธรรมเนียมต่างๆ หรือแม้แต่ค่าการตลาด พอคุณไม่เห็นต้นทุนทั้งหมดอะค่ะ คุณก็เข้าใจว่าเฮ้ยบ้านราคาเท่านี้รับเข้ามาได้ พอต้นทุนรวมมันบวม มันก็ต้องไปตั้งราคาขายสูง พอตั้งราคาขายสูงก็ทำให้แข่งขันไม่ได้ ก็เลยขายไม่ได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยกลับมาที่เรื่องการวางแผนการลงทุนให้ดีก่อนที่จะทำการลงทุน เรารู้ทั้งหมดว่าค่าใช้จ่ายต้นทุนอะไรเป็นเท่าไหร่ เราจะไปวางแผนการขายได้ถูก ถ้าเราวางแผนการขายได้ถูก เราก็จะขายได้ค่ะ ถ้าอยากจะรู้เรื่องการลงทุนแบบวิเคราะห์ให้เห็นชัดเจน เราต้องเจอกันในงานบูตแคมป์นะคะ รีบทักแอดมินไปนะ แต่ละรอบของบูตแคมป์เต็มเร็วมากค่ะ เราเจอกันค่ะ